สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป ทักทาย FC สุมุสุคนเด้อค่ะเด้อมากินข้าวกับยายบนบ้าน
อย่า
ยายบนจะพากินข้าว นั่นแหละอาหารตามที่ยายบนทำนั่นแหละพี่น้องตามที่ให้เบิ้งนั่นแหละ เนาะอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก นะคะป่นปลา ป่นปลา
โอจี
อันนี้เป็นต้มยำอันเพื่อนบ่กินเลยว่าเพิ่นคือสิเบื่อบ่ผู้ใดเปิดเคาะประตูอันนี้ผัดผัก
อีเซินยา ยา
แล้วกินแล้ว แล้วบดยายบนข้าจะอาบน้ำ
ขอบคุณครับ
ไม่ยังล่ะ
ผ้าถุงโอ้ยตาย
โอ้ เจ๊
สวัสดีครับ
ยายอันผัดสั่งมันบอก
ผ้าถุง
ถุงยายผัดสั่งนั่นแหละ เอาไว้น้ำมันนั่นแหละ เพิ่นกินข้าวแล้วยายบนข้าอาบน้ำสระผมอยู่ก็เลยบอกเพิ่นกินก่อนเหนียวข้าวกินก่อนเด้อยายบนก็เลยเอ้า เพื่อนกินแล้วยายบนก็จะกินน้ำกลนโอ้ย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  มาบัดนี้พี่น้อง เว้นกะจังสิเฮ็ดอย่างใหม่ขั้นนั่น
ยา
กุ้งอยู่ในตู้แต่หมู่บ้านกว่าเนี่ยมันเฮ็ดหยังเลย เพื่อนก็มันกินบ่นี่ ผัดผัก ผัดผักกับป่น
โอดีฮอตโอดีเอ้ย
พอดีว่า เดี๋ยวนี้กินแล้วกำลังสิ ไปอาบน้ำ
ไหน
เป็นยังรุ่นนี่พอโทรมา ก็เลยสัวว่าสิแล้วเนาะก็เลยบอกเพื่อนกินก่อน เขาก่อนหมดเด้อ นี่ผักสด แซ่บเลยพี่น้อง
บิ๊ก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  กุ้งกุ้ง เออ โอ้ยโอ้ย ไอ้ เฟนซิกี้ เจอมือเสือ
ผักลวกผักผัด ผัดผัก
ซิกี้หนูเดินเจอมือเสือพูด
กินไปเบาไปนะพี่น้อง จะได้ยินเพื่อน เวลายายบลเฮ็ดคลิปจะได้ยินเพื่อนคุยกับ ผัวเพิ่นซุมื้อ มันฮอดเวลาบ่ยังพี่น้อง เวลาเขาเจ้าตื่น
โอ้ย
เวลาเขาเจ้าตื่น เขาก็กินข้าวจังซี่นะ
นั่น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  นั่น อืม
FC ว่ายาย คือไปหากันยังแต่ก็ต้องเฮ็ด ก็ต้องขอวีซ่าจังซี่ติ ได้ไปมาๆนี่ จะไปยามไหนก็ต้องขอวีซ่า
เออ
จังซี่ทุกเทื่อบ่ยายคือเป็นตาเบื่อเป็นตา มีความอดทนสูงเป็นตาเบื่อแท้รอรอรอเนาะต้องรอพี่น้อง ก็ต้องรอเพราะว่า เขาบ่ได้ถือสองสัญชาติ
เอาไปโซน ไปโซนอ่ะ
เขาบ่ได้วีซ่า long time
ยู สเตจึนอ่ะ
วีซ่าถาวร เขาไปวีซ่าเยี่ยมวีซ่าเชงเก้น
วีศูนย์ตั้งแต่
เขาต้องเฮ็ดจังซี่
นาย
คนที่เพิ่นอยากไปอยากมายามใดน่ะคือเพิ่น ได้สองสัญชาติหรือว่าได้วีซ่าถาวรหรือว่า เพิ่นสามารถไปได้มาได้ เพิ่นจะเข้ามาเพิ่นก็ซื้อตั๋วเข้ามาเพิ่นจะ ไปเพิ่นก็ซื้อตั๋วบินไปอันนี้คือ เพิ่นได้วีซ่า long time วีซ่าถาวรวีซ่า ตามสามีหรือว่าสองสัญชาติถือสองสัญชาติอหย่างประมาณนี้ ต้องเยอะบนนี่ จะอีกหลายคน ก็ต้อง จะไปยังไงก็ต้องขอแบบนี้แหละพี่น้อง ขอแล้วก็ต้องรอแบบนี้แหละ แต่ว่าคัน3 เดือนมันไม่ได้รอยากดอก
โอ้ย
บ่โดน2 อาทิตย์ย่างโดนสุด แต่ยายบลก็คือครั้งแรกคือกันสำหรับการ ขอ6 เดือนแล้วก็รอ4 เดือนแล้ว
โอ้มือเด้อ โอ้ย โอ้ซิกี้เอาไป อัน
สำหรับผู้เพิ่นขอ วีซ่า6 เดือนได้เร็วก็ถือว่าโอเคถือว่าเพิ่นดวงดี ดีใจนำเพิ่น
กูกูกู ไอ้ มอเกียนซิกี้
แต่ละประเทศแต่ละคนแต่ละเขตมันบ่คือกันนะพี่น้อง
นายอบาย
สิเอาตัวเองมาเปรียบกับยายบนหรือจะเอายายบนไปเปรียบกับตัวเองก็บ่ได้ คนละเขตคนละคน
มอเกียนนายอบาย
อันนี้เพิ่นก็แต่งกันแล้วจดทะเบียนแล้ว เพิ่นก็ต้องรอคือกัน รอยื่นขอ วีซ่าตามสามีน่ะล่ะ เยอรมัน แต่ก็มีปัญหาเรื่องสอบบ่ได้สอบบ่ผ่าน
Ja.
บางคนบ่รู้เลยเนาะว่า ได้ผัวฝรั่ง
Ja.
คิดว่าอยากไปหาผัวผัวส่งเงินมาให้แล้วซื้อตั๋วเครื่องบินไปเลยมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็น้อยแล้วล่ะ
Aber sie schlafen.
สำหรับคนที่เข้ามาเดินสายนี่ ที่รู้นะคะ
Ah, Siki besset
แต่ว่าถ้าคนอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาบ่เค
besset
ยเรียนรู้เรื่องนี้
แม
บ่ได้เดินสายผัวบ่ได้มีผัวฝรั่งแต่ว่าเห็นเขาไปไปมามา
ฮะ
จนเขาซื้อตั๋วเครื่องบินมาเห็นเขาซื้อตั๋วเครื่องบินไป
นาย
ก่อนที่สิไป ทุกคนต้องยื่นเอกสารขอวีซ่าเบิดทุกคนเด้อพี่น้อง สำหรับคนที่ไปไปมามาจังไงบนเนี่ย มันเจ้าสิมีเงิน เป็นล้านๆในบัญชี เจ้าก็บ่มีสิทธิ์ที่สิซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วบินไปเลยนะมันบ่แม่นประเทศที่ ฟรีวีซ่าคือไป แถวโซนเอเชียเด้อ อันนี้ไปโซนยุโรปมันอย่างยากแน่ ว่ามันยากแน่ล่ะยากเลยล่ะ มันยังมีคนที่เข้าใจผิด คิดว่าได้ผัวฝรั่งแล้ว ผัวส่งเงินมาให้แล้ว บินไปเลย
มัด
บ่แม่นพี่น้องบ่แม่น
เลื่อน
เพิ่นบ่ได้เข้ามาอยู่จุดนี้เพิ่นบ่ได้มาเดินสายนี้เพิ่นก็สิบ่เข้าใจเนาะ
ก่อนที่จะโทรหาเขา
เออโอเคโอเคโอเคมาจ้ะโอเค เอาสลาเฟิน จ๋า
หลายแต่คนสิคิดแทนหลายแต่คนสิแนะนำหลายแต่คนสิ
ซิกกี้สลาเฟินสเตเอา
แสดงความคิดเห็นนำเนาะพี่น้องก็
คอดี
คิดต่างๆกันไป มันก็รับฟังอยู่ ผู้ใดแนะนำผู้ใดบอกสู่ฟังก็รับฟังแหละ ถ้ามันนานขนาดนี้ ไม่ต้องเอา6 เดือนแล้วยายเอา3 เดือนเลย มันก็บ่รู้ว่ามันเปลี่ยนได้เปลี่ยนบ่ได้ตอนนั้นที่ยายบนมาเว้าว่าถ้า6 เดือน มันรอโดนสิเอา3 เดือน ก็คุยกันกับเอเจนซี่ว่าถ้า ยกเลิก6 เดือนได้สิเอา3 เดือนน่ะก็เลยพ่อใหญ่เราเลยบอกว่าต้องยกเลิกแล้ว ไหนๆก็รอมาจนป่านนี้แล้ว รอต่อไปแล้วว่า ถ้าเขาตัดสินมาบ่ได้ล่ะ ดูต้องเข้าไปยื่นขอ3 เดือน วานตรงเอกสารมาให้ไหมแล้ว เอกสารที่จะขอ3 เดือน
เอ้ย รักเต็ม โจ๊กซิกกี้
ตาไปต้องเยอะพี่น้อง อดเอา เล็บบนสิเล็บมันนี่ดิป่ะ เล็บตีนไก่ก่อนหลายมือแล้ว2 มือแล้ว ซุปเปอร์ตีนไก่ ลุยกันเด้อพี่น้อง
โอเค สลาเฟิร์นกูดมาชา กุต